ชั้นคำนวณจาก
ลูกหลาน
ลูกหลานเหลนโหลน
รายรับจากทีมแข็ง
คำนวณจากไหนคะ
ลูกหลานเหลนโหลนของเรา
รายรับจากทีมแข็งของ
ที่มีรายได้ฝั่งแข็ง
ที่เราแนะนำ
รายได้ฝั่งแข็ง
รายได้ฝั่ง
โอเค
ของเรา
พี่เตี๋ยวยอดเยี่ยม ยอดเยี่ยม มาก อันนี้นะคะคุณจะมีสิทธิ์รับรายได้ข้อ4กับข้อ5ได้ก็ต่อเมื่อคุณรักษาสิทธิ์นะคะรักษาสิทธิ์ตามตำแหน่งตามตำแหน่งก็คือตำแหน่ง Silver คุณรักษาสิทธิ์ที่200 PV ตำแหน่ง Gold
300
300 PV Diamond
400
PV ตำแหน่ง Blue Diamond 500 PV อันนี้คุณรักษาสิทธิ์ตามตำแหน่งตั้งแต่ตำแหน่ง Blue Diamond ขึ้นไปถึงตำแหน่งเกียรติยศทุกๆตำแหน่งต้องรักษาสิทธิ์ที่
500
500 PV นะคะอันนี้ เมื่อรักษาสิทธิ์เสร็จแล้วคุณมีสิทธิ์รับโบนัสข้อที่4แล้วก็ข้อที่5นะคะอันนี้ สมมุติว่า จะสมมุติยังไงดี อันนี้สมมุติว่าเป็นคุณ นะคะคุณอยู่ที่ตำแหน่ง
บูมอน
Silver บอลไม่ได้
คุณนะคะ คุณอันนี้มีชั้นที่1ชั้นที่2แล้วก็ชั้นที่3แล้วก็ชั้นที่4 5 6และ7อันนี้เป็นลูกคุณ ลูก เอาลูกหลานเหลนโหลนดีกว่าลูกหลาน เหลน โหลน
หรือ
รวยไปเลยรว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 ย
ร่ำรวยร่ำรวย
รวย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 เนี่ยนะอันนี้คือลูกหลานเหลนโหลนรวยรวยรวยถ้าลูกของคุณ เนี่ยมีรายได้ฝั่งแข็ง สมมุติว่าลูกของคุณมีรายได้ฝั่งแข็ง มียอด PV 500,000 PV เหมือนอันนี้เห็นไหมคะ
ครับผม
ลูกของคุณมีรายได้ฝั่งแข็ง 500,000 PV เพราะว่าคุณเป็นตำแหน่ง Blue Diamond ถูกไหมคะถ้าลูกคุณมีรายได้ฝั่งแข็ง 500,000 PV 500,000 PV เอา 500,000 มาคูณ 10% เท่ากับ
50,000
50,000 นี่นะคะเห็นไหมคะ500,000 คูณ 10% อ๋อ 50,000 อยู่ตรงนี้เนี่ยนี่ไง 50,000 มองอ่านตัวเองไม่ออกแล้วมันไม่มองไม่เห็น50,000 คุณรับกี่เปอร์เซ็นต์คะ
10%
50%
เรายังไม่ได้บอกเนาะ
50
ข้อ4นี่นะคะเรายังไม่ได้บอกลืมไปข้อ4นะคะคุณจะมีสิทธิ์รับตั้งแต่คุณเป็นตำแหน่ง Silver ขึ้นไปคุณจะรับตำแหน่ง Silver รับ1ชั้น ไม่มีที่อ่ะตำแหน่ง Silver รับ1ชั้น 50% นะคะตำแหน่ง Gold รับ3ชั้น คือ50 30แล้วก็20ตำแหน่ง Diamond รับ5ชั้นคือ50 30 20แล้วก็20นะคะตำแหน่ง Blue Diamond รับ7ชั้นคือ50 30 20 20แล้วก็10 10แล้วก็10แบบนี้7ชั้น นะคะตรงนี้ ถ้าอันนี้เป็นชั้นลูกของคุณคือถ้าคุณเป็นตำแหน่ง Blue Diamond คือ 50% นะคะ หลานถ้าหลานนี่คุณรับที่กี่เปอร์เซ็นต์คะชั้นที่2 30ชั้นที่3ก็คือ20ชั้นที่4 20ชั้นที่5 10 10 6 10 7 10% นะคะถ้าวันนี้ลูกคุณมีรายได้ 50,000 บาทคุณรับ 50% เท่ากับ 25,000 บาทนะคะตรงนี้เอา5